มีประกาศ กำหนดวันเวลาแล้วก็ แผนผังที่นั่งสอบ ระเบียบเกี่ยวกับวิธีการสอบ เพื่อที่จะเข้ารับการอบรมในหลักสูตรนายอำเภอ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าในการสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กำหนดวันสอบเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับ วันที่ท่าน รับชมคลิป ของพี่วุฒิและเพื่อนอยู่ในขณะนี้นะครับวันที่ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดอยู่วันที่พี่วุฒิทำคลิปนี้อยู่เนี่ย จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็จะมีระยะเวลา ดู สิบแปด วัน ถือว่าเป็น โค้งสุดท้าย ในการเตรียมตัวสอบเป็นโค้งที่ เป็นโค้งของความ ชี้เป็นชี้ตาย ในการสอบนะครับ ซึ่งวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนเนี่ยนะครับจากนี้ไปเนี่ยเหลือเวลาอยู่ที่ สิบแปด วัน สอบ วันที่ห้าเนี่ยคือสอบสอบข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนแบบปรนัย ข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนแบบปรนัยคือข้อเขียนที่เป็นช้อยกอไก่ขอไข่คอควายหรือเป็นหนึ่ง สอง สาม อ่ะข้อสอบในรอบที่แล้วเนี่ยมีอยู่สามตัวเลือกก็เป็นไปได้ครับ ที่ข้อสอบในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสามตัวเลือกเหมือนกัน หรือเป็นสี่ตัวเลือกก็ ดู ในรายละเอียดในการ สอบ ในห้องสอบว่า ในรอบนี้นะครับ ว่าเป็นการสอบที่เป็นการสอบ เป็นข้อสอบข้อเขียนแบบปรนัยเนี่ยก็คือเป็นเป็นช้อย จะเป็น กอไก่ขอไข่คอควายงองูหรือจะเป็นหนึ่ง สอง สาม อ่ะก็ จะไม่ไม่ใช่สาระนะสาระคืออยู่เนี่ยวันที่สอบวันที่ห้าเมษายนเนี่ยก็เป็นวันสอบ นะครับแล้วก็วันที่หกวันที่เจ็ดเนี่ยถ้าจะต้องเข้ารับการสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งคือสอบสัมภาษณ์ ภาคเช้าของวันที่ห้า จะเป็นการสอบปรนัย แล้วก็การทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งในถ้าเทียบเคียงกับรอบที่แล้วเนี่ย การทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยจะเป็นการสอบในในช่วงบ่าย เช้าก็คือสอบภาค ภาค ความรู้ทั่วไป เป็นข้อเขียนแบบปรนัย ในภาคบ่ายก็จะเป็นการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ก็ ท่านที่เตรียมตัวในการเดินทางวางแผนในการเดินทางในเรื่องของที่พัก ก็เตรียมตัวให้ดีครับแล้วก็ ท่านต้องอยู่ ในวันที่หกเมษายนถ้าท่านมีชื่อเป็นบุคคลที่เข้ารับการสอบสัมภาษณ์ในวันที่หกเมษายนเนี่ย ท่านสอบเสร็จท่านก็กลับได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ไปที่อื่นต่อถ้าเกิดว่าท่านต้องสอบในวันที่เจ็ดเนี่ยท่านต้องวางแผนให้ดีครับหนาวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไหม นี่ก็ดูรายละเอียดในการวางแผนในการสอบให้ดีส่วนสถานที่นะครับ สถานที่สถานที่เนี่ย จะดำเนินการคัดเลือกในในข้างต้นนะครับ สถานที่ใช้กรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑล สำหรับเวลาสถานที่สอบแผนผังที่นั่งสอบ ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ จะแจ้งให้ทราบภายหลัง อีกหนึ่งช่องทางที่ท่านสามารถที่จะติดตาม ผังที่นั่งสอบ ท่านจะติดตาม ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ ซึ่งอาจจะมีมาตรการใหม่ๆเกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าว ในใน การกระทำการสอบ ที่ผ่านมา ก็อาจจะมีมาตรการมี มาตรการที่รัดกุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งในในในการสอบในรอบนี้เนี่ยก็เป็นการสอบจากท่านที่เป็นข้าราชการอยู่แล้ว แล้วก็เข้าสอบเพื่อที่จะเลื่อนระดับที่สูงขึ้น แล้วก็สิ่งที่เป็นข่าวที่เป็นสื่อที่ออกสื่อในรอบที่ผ่านมาก็จะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกันคือสอบจากคนที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็ เป็นการสอบในรอบนี้ก็คือถือว่าเป็น อาจจะมีมาตรการ ที่เป็นแนวทางใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะมีแนวทางที่เกี่ยวข้องกับการสอบเนี่ยเกิดขึ้น ที่ที่เขาจึงบอกว่า ใน ในเวลาสถานที่สอบ แผนผังที่นั่งสอบแล้วก็ระเบียบวิธีการสอบ โดยเฉพาะในเรื่องของระเบียบวิธีการสอบเนี่ยพี่วุฒิเพื่อนเชื่อว่าน่าจะมีมาตรการ ที่แตกต่างจากรอบที่แล้วเนี่ยออกมา เอาละ เชื่อว่ามีแน่นอน ที่เป็นมาตรการที่แตกต่างจากรอบที่แล้ว ท่านก็ต้องดูในรอบนี้ครับว่า ในสิ่งที่เป็นมาตรการที่แตกต่างจากรอบที่แล้วเนี่ยท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรท่านต้อง ต้องวางแผนอย่างไรในการสอบในรอบนี้เนี่ยเราต้องมาดูในรายละเอียดกัน ว่าต้องมีระเบียบอย่างไร จะเป็นมาตรพี่มองว่าเป็นเป็นมาตรการใหม่นะ ที่ต้องแตกต่างจากการสอบในรอบที่ผ่านมาสืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มี มี เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสอบเกิดขึ้น ช่องทางหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถติดตาม รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่สอบ ที่นั่งสอบวิธีการสอบนอกจากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้แล้วเนี่ย ทางเลือกหนึ่งท่านสามารถที่จะติดตามข่าวสารติดตามรายละเอียดในการสอบ ประกาศต่างๆเนี่ยนะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิเพื่อนใช้เป็นพื้นที่ในการแจ้ง ข่าวสารแจ้งรายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ ตัวอย่างแนวข้อสอบขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนะครับซึ่ง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากวันนี้ ก็คือวันที่ สิบแปด มีนาวันที่ทำคลิปนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย นับเวลาตามปฏิทินแล้วเนี่ยเหลือเวลาอยู่ที่ สิบแปด วัน นะถือว่า ไม่เยอะครับที่ท่านจะต้องเข้ารับการทดสอบ สิบแปด วันนี้นะครับขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไม่ว่าท่านจะใช้วิธีการในการสอบหรือท่านใช้วิธีการ เป็นผู้มีประสบการณ์ ทุกกลุ่มจะต้องสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งเหมือนกัน นะก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ท่านจะต้อง วางแผนเตรียมการเตรียมตัวในในการสอบ ทีนี้ครับสำหรับการสอบในรอบนี้เนี่ยหลังจากที่มีประกาศรายชื่อ ออกมาแล้ว มีจำนวนผู้ที่สมัครสอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบแปด ท่านนะครับ ใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ท่านเนี่ยหลังจากประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับหาก ผู้สมัครรายใด ได้ยื่นเอกสารสมัครครบถ้วนณหน่วยงานต้นสังกัดนะ บอกยื่นเอกสารครบถ้วนณหน่วยงานต้นสังกัด ภายในเวลาที่กำหนดนะ แต่ปรากฏรายชื่อของตนเป็นผู้สมัครตามประกาศฉบับนี้ หรือ ไม่ปรากฏรายชื่อแล้วก็หรือคำนำหน้าคำนามชื่อตัว ชื่อสกุลสังกัดถ้าเกิดว่า ไม่มีรายชื่อก็ดีหรือมีแต่คำนำหน้าผิดบางครั้งมียศนำหน้าอย่างเงี้ย มีชื่อตัวสะกดผิดเขียนผิดเนี่ยหรือว่าสังกัดผิดหรือไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ให้นำหลักฐานแสดงข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ย ติดต่อส่วนวางแผนอัตรากำลัง แล้วก็พัฒนาระบบงานกองการเจ้าหน้าที่ กรมการ ปกครองด้วยตนเองนะท่านต้องไปติดต่อด้วยตนเองนะนี่ตามประกาศนี้นะครับ หรือติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ไปก่อนนะก่อนที่เดินทางไปด้วยตนเองเนี่ยนะ โทรไปก่อนได้ครับนี่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ กองการเจ้าที่กรมการปกครอง นี่ เราต้องทำภายในเมื่อไหร่ ชัดเจนครับว่าภายในนะเพราะว่าภายในเนี่ยวันนี้ก็ได้เนี่ยบ่ายเนี้ยท่านดูแล้วชื่อท่านนาม นามสกุลท่านไม่ตรงหรือคำนำหน้าไม่ตรงหรือชื่อเขียนผิดเขียนถูกหรือสังกัดผิดตามประกาศเนี้ยแต่ท่านบอกว่าท่านยื่นครบนะในวันที่ท่านยื่นสมัครหน้าหน่วยงานของท่านน่ะ ก็ แจ้งประสานไปตามหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ หากพ้น ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว คณะกรรมการจะไม่รับพิจารณาทุกกรณี นี่ก็ถือว่า พี่วุฒิและเพื่อนมาบอกข่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่นำเอาข่าวสารที่นำเอาข้อมูลนำเอาความรู้ ที่ เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยมาบอกกล่าวมาเล่า ให้ท่านฟังนะครับ ท่านก็จะได้นำเอาไปเตรียมตัวนำไปใช้ในการสอบในรอบนี้ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับรู้สึกว่าเป็นเป็นอิสระของผู้เรียน ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ สิบแปด วันจากนี้ไปที่ถึงวันสอบเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ เพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ในการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องครับ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบคลิปนี้ สวัสดีครับ